อ่านต่อมานะครับวาติอิตเววะตรงนี้ใส่อะไรครับ หลังวาใส่ อิติอิตินะ หลังวาใส่อิตินี่ครับ ใส่มาแล้วครับ แล้วก็ ปะทังจะ ทุกช่วงเลยนะ นั้นอัง อิติ แล้วก็เอวะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ ปะทางอันว่าบทอิติว่าวาอิติดังนี้จะ ด้วยปะทางอันว่าบทอิติว่าอังอิติดังนี้จะด้วยเอวะอนุวัตเตย่อมติดตามมา แปลรอบหนึ่ง ปะทางอันว่าบทอิติว่าวาอิติดังนี้จะด้วยปะทางอันว่าบทอิติว่าอังอิติดังนี้จะด้วยเอวะอนุวัตเต ย่อมติดตามมาสู่สูตรว่า นางชโตกตารัตสา สูตรที่อะไรเอ่ย224นะ อังติดตามมาจากสูตรว่า อังยมิโตปสานยะโต วาตามมาจากสูตรว่าคัปโตสมิงยังวา อังวา ตัวนี้เป็นอะไรครับ ตัวนี้เป็น
เป็นกาลิยะ
การอะไร นี่ตัวนี้การอะไรตัวนี้การริยะไงตัวนี้นิมิตตัวนี้เป็นเสวิเสสนะ วาเป็นนิบาต วาก็มีอ่านวิกัปปนะนะ แปลนะครับ ตัดบทยัง ยังไม่ตัดนะ ดูก่อน อ๋อเขาเขียนแบบสรุปใจความของสูตรนะ แปลนี้ก่อนครับ นาง อันว่าความเป็นนาง วจนะสะแห่งวิภัต อาสะ นี้ อิติคือ อัง นี่โหติย่อม มีโหติย่อมมีครับ โหติย่อมมีวา บ้าง สุเตนะด้วยสูตรสุเตนะด้วยสูตรอิติ ว่านางชโตกตารัตสาอิติดังนี้ นางอันว่าความเป็นนาง วจนะสะแห่งวิภัตอาสานี้ อิติคือ อัง โหติย่อมมีวาบ้างสุเตนะด้วยสูตรอิติว่านางชะโตกตรัสสาอิติดังนี้ไอ้ตรงนี้ตัดบทเป็นอังอิติแล้วก็อัสสะ อังอิติแล้วก็อัส สะนะครับ สลับการลบหน้านะ ใส่วจนะสามาเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นวิภัตติ ใส่วิภัตติสะก็ได้นะแต่ตรงนี้ใช้วจนะสะก็ถือโอเคนะ เพราะฉะนั้นส่วนนี้มีกี่บทครับ3บทนะ อัตตาบทครับ นันติเอกังปะทังชาโตติเอกังปะทังกตรัสสาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพังนันติเอกังปะทังชาโตติเอกังปะทังกตรัสสาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพังนันติเอกังปะทังชาโตติเอกังปะทังกตรัสสาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตะพัง แปลสูตรครับแปลสูตร อะไรตามมาบ้าง อังตามมานะแปลงนี้ได้เลยนะ นี่ลองดูดิ อัง อันว่า อังวิภัต นางแปลงเป็น ขอโทษใหม่อังว่าอังวิภัตปรังอันเป็นเบื้องหลังใส่ปรังมานะครับปรังอันเป็นเบื้องหลัง ชะโต จาก ชะครับอะไรล่ะ อิชื่อชะครับกตรสาอันมีความรสาอันกระทำแล้วแสดงว่ามาจากอี ไอ้คำนี้รู้เลยว่าเป็น เดิมทีเป็นอี ก็ต้องรักษาก่อนแล้วก็ตั้งอีชื่อชะ หลังจากนั้น อังเป็นอัง แปลงเป็นอังโหติย่อมเป็น ย่อมเป็นนะครับวา บ้างวาบ้างนะเดี๋ยวเข้าไปดู เขาแปลงอีกทีนะ อังอันว่าอังวิภัตปรังอันเป็นเบื้องหลังชะโตจากอีชื่อชะกตรสาอันมีความรัสะอันกระทำแล้ว นางแปลงเป็นนางโหติ ย่อมเป็น วา บ้างทำไมแปลว่าย่อมเป็นครับ มีกระตาสองตัวนะ ชูสองนิ้วเลยมะ ชูสองนิ้วครับ ถือนะ ท่านนะ เป็นตัวอย่างให้ดีหน่อยนะ สับสนนะครับสับสนนะจะเป็นย่อมมีย่อมเป็นเนี่ย <laughs> ขนาดสอบยังสับสนนะ เพราะนั้นนี่แปลถูกไหมเราแปลถูกไหม โอ้โหแปลถูกนะครับอังอันว่าอังวิภาตปารังอันเป็นเบื้องล่างชาโตจากสระอีอันมีชื่อว่าชะกตรัสสาอันมีความเป็นรัสสาอันถูกกระทำแล้วนางแปลงเป็นนางโหติย่อมเป็นอัง วาบ้างนะครับสรุปแล้วตัวนี้เป็นอาเทสาวิธิสูตรแปลงอะไรครับแปลงอังวิภัตเป็นนาง อังวิภัตเป็นนางครับแต่ต้องเป็น อิชื่อชะที่ทำการรัดสะแล้วด้วยนะ นี่ไหมเขาบอกแล้วถ้าเป็นชะ ที่ยัง ไม่กระทำรัสะคือเป็นสระอิตามปกติของอิการันเช่นอัคคิ ก็แปลงอังเป็นนางด้วยสูตรนี้ไม่ได้จะมีรูปว่าอัคคินางไม่ได้ครับอย่างไรก็ตาม อาจมีรูป ว่าอิสีนาง อิสีแปลว่าฤาษีนะ ลงอังครับลงอังก็แปลงอังเป็นนางได้บ้างครับแต่นี้สูตรเขาบอกไง สูตรต้องเป็น อีชื่อชะที่ถูกการ ทำการรักษาใช่ไหมทีนี้ถ้าอยากทำไงครับเขาบอกว่าให้แบ่งสูตรสิ แบ่งสูตรว่านางชะโต นะ นางชะโตนะครับ โดยเว้นบทว่ากตรัสสาก็ตัดทิ้งเลย นะและอาจมีรูปว่า อาทิจจะพันธุนางมาจากอาทิตจะพันธุกับอังวิพัตได้บ้าง โดยการแบ่งสูตรให้เหลือ นาง เอาทำไม เหลือแค่นางล่ะเพราะเป็นอุ อุชื่ออะไร อุชื่ออะไร อุชื่อละ สูตรเขาบอกชะใช่ไหมมันไม่ได้ชะไง ไอ้ตรงนี้ทำไมตัดตรงนี้กตรัสสาเพราะว่ามันเป็นอิการันเป็นรัสสภาวะ ใช่ไหม เป็นรัสสภาวะนะครับนะเพราะนั้น ไอ้คำว่ากตรัสสาเนี่ยห้าม เอามาครับก็เลยตัดทิ้งเหลือเป็น ถ้าเป็นอิสีนางก็เป็นนางชะโต นะ ส่วนถ้าเป็นอาทิจจพันธุนัง เพราะว่ามันเป็นอุการันอุมันชื่อชะ ไม่ได้ต้องชื่อละใช่ไหมเพราะนั้น ก็ต้องแบ่งสูตรให้เหลือ แต่นางครับ โดยเว้นบทว่าชะโตกตารัสสา การแบ่งสูตรให้เหลือ สองส่วนเช่นนี้เรียกว่าทวิทากรณโยคะวิภาคะ เพื่อตัดข้อความที่ไม่ต้องการออกจะได้ทำให้ขอบเขตของสูตรกว้างขึ้นครับมันกว้างจริงนะ ถ้ามีตัวนี้ปุ๊บมันจะแคบเข้าใจไหม เขาเลยตั้งคำถามว่า บทนี้มีประโยชน์อะไรบทนี้มีประโยชน์อะไรมีประโยชน์อะไรเขาว่าไป ก็คือประโยชน์ห้าม เพราะว่า ไอ้ศัพท์แต่ละศัพท์เนี่ยมันเป็นอวธรณะ เข้าใจไหมห้าม ตัวอื่นในตัวเข้าใจไหม ศัพท์เนี่ยห้ามอะไร ห้าม อิที่ไม่รัสะ สรุปแล้วนะ สูตรแบ่งครับแบ่งไหม ถ้าแบ่งไม่ได้ทำไงบาท นะถ้าบาทไม่ได้ก็เกินไม่มีเกินก็ นะเลยครับ หาสูตรเลยนะ <laughs> คือมันรู้นะเริ่มรู้แล้วแต่ก่อนไม่ค่อยรู้นะ โอเคนะครับทันดีนังนะ นั้น ผมว่าจบหลักสูตรเนี่ยฟิลมันสอนได้แต่ว่ามันขี้เกียจสอน แต่ว่าถ้าหานักเรียน ตั้งใจมันต้องทำงานร่วมกัน ให้คนทำงานคนเดียวมันเหนื่อยครับ ทำงานร่วมกันเข้าใจปะแบ่งกันช่วยกัน มันก็จะเจริญได้ ถ้า คุณนู้นทำอ้าว มันก็อันนี้เข้าใจไหมต้องช่วยกันนะเขียนนะ เขียนรับแบบเนี้ยให้เขียนรับแบบก็ได้ประโยชน์ ทันดีนางครับ ทันดีนางศัพท์เดิมคือทันดีล้างทันดีลงอังทุติยาวิภัตด้วยกรรมเททุติยาแยกพยนาดาออกจากสระอีด้วยปุปมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะอังวิภารสาอีเป็นอีด้วยอาโครสาเมกวจนาโยสวปิจาตังอีชื่อชาด้วยอีวานุวันนาชาราหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางด้วยนางชาโตกาตาราสานามเมนาดาเปวกากสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีนางแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ผู้มีไม้เท้ายังผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้เท้ากะผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้เท้าทันดีนางสาบเดอคือทันดีร่างทันดีลงอังทุติยาวิภัตด้วยกรรมเททุติยาแยกพยนาดาออกจากสระอีด้วยปุพามาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะอังวิภารสาอีเป็นอีด้วยอาโครสาเมกวัจนโยสวปิจาตังอีชื่อชาด้วยอิวานุวันนาชาราหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางด้วยนางชาโตกาตาราสานามเมนาดาเปวกากสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีนางแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ผู้มีไม้เท้ายังผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้เท้ากะผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้เท้าทันดิงสาบเดอคือทันดีร่างทันดีลงอังทุติยาวิภัตด้วยกรรมเตทุติยาแยกเพนาดาออกจากสระอีด้วยปุปมาโตติตามะสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะอังวิภารสาอีเป็นอีด้วยอโครสาเมกวัจนโยสวปิจาตังอิชื่อชาด้วยอิวานุวันนาจาราหลังจากอิชื่อชาแปลงอังเป็นนิกาหิ ด้วยอังโมนิกาหิตังชาระเปหินามเยนะดาเปกากาสระอิด้วยนาเยปรังยุเตสเรรูเป็นทันดิงแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ผู้มีไม้เท้ายังผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้เท้ากับผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้เท้าทันดิงสาบเดอคือทันดีร่างทันดีลงอังทุติยาวิภัตด้วยกรรมเถทุติยาแยกเพนาดาออกจากสระอิด้วยปุพามาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเยเพราะอังวิภัต เป็นอีด้วยอโครสาเมกวัจนโยสวาปิจาตั้งอิชื่อชาด้วยอิวานุวันนาชาราหลังจากอิชื่อชาแปลงอังเป็นนิคาหิด้วยอังโมนิคาหิตังชาราเปหินามเยนาดาเบกากัสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสาเรรูเป็นทันดิงแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ผู้มีไม้เท้ายังผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้เท้ากะผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้เท้าทันดีสับเดิมคือทันดีร่างทันดีลงโยทุติยาวิภัตด้วยกรรมเตทุติยาตั้งอีชื่อชาด้วยอิวานุวันนาชาราหลังจากอีชื่อชาลบโยวิภัตด้วยข้าปโตจโยนังโรโปสำเร็จรูปเป็นทันดีแปลซึ่งผู้มีไม้เท้าทั้งหลายสู่ผู้มีไม้เท้าทั้งหลายยังผู้มีไม้เท้าทั้งหลายตลอดผู้มีไม้เท้าทั้งหลายกับผู้มีไม้เท้าทั้งหลายเฉพาะผู้มีไม้เท้าทั้งหลายทันดีโนสับเดอคือทันดีร่างทันดีลงโยทุติยาวิภัตด้วยกรรมเททุติยาแยกเพนาดาออกจากสระอีด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะโยวิภารสะอีเป็นอีด้วยอโครสะเมกวัจนะโยสวะปิจาตั้งอีชื่อชาด้วยอิวานุวันนาจาระหลังจากอีชื่อชาแปลงโยเป็นโนด้วยโยนางโนนามยนาดาปะกะ ด้วยนาเยปรังยุเตสังเรรูเปทันดีโนแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าทั้งหลายสู่ผู้มีไม้เท้าทั้งหลายยังผู้มีไม้เท้าทั้งหลายสิ้นผู้มีไม้เท้าทั้งหลายตลอดผู้มีไม้เท้าทั้งหลายกับผู้มีไม้เท้าทั้งหลายเฉพาะผู้มีไม้เท้าทั้งหลายทันดีโนสับเดอคือทันดีร่างทันดีลงโยทุติยาวิภัตด้วยกรรมเตทุติยาแยกเพนาดาออกจากสระอีด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะโยวิภารสะอีเป็นอีด้วยอโครสเมกวัจนะโยสวะปิจาตั้งอิชื่อชาด้วยอิวานุวันนาจาราหลังจากอิชื่อชาแปลงโยเป็นโนด้วยโยนางโนนามยนาดาเปกากัสระอี ด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีโนแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าทั้งหลายสู่ผู้มีไม้เท้าทั้งหลายยังผู้มีไม้เท้าทั้งหลายสิ้นผู้มีไม้เท้าทั้งหลายตลอดผู้มีไม้เท้าทั้งหลายกะผู้มีไม้เท้าทั้งหลายเฉพาะผู้มีไม้เท้าทั้งหลาย ตรงนี้ ไม่ต้องดูได้ไหม รัศะไง ลงมาก็รัดแยกก่อน ทันดีนาสับเดคือทันดีร่างทันดีลงนาตยาวิภัตด้วยการเนตตยาแยกเพนะดาออกจากสระอีด้วยปุปามาโททิตามัสรังสเรนวิโยชาเยเพราะนาวิภารสอีเป็นอีด้วยอโครสเมกวัจนโยสวะปิจานำเพนะดาเปวกากสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีนาทันดีนาสับเดินคือทันดีร่างทันดีลงนาตยาวิภัตด้วยการเนตยาแยกเพนะดาออกจากสระอีด้วยปุปามาโททิตามัสรังสเรนวิโยชาเย พอนาวิภารสอีเป็นอีด้วยอโครสเมกวัจนโยสวะปิจานามยนาดาเปวกากสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดินาแปลว่าด้วยผู้มีไม้เท้าโดยผู้มีไม้เท้าอ่านผู้มีไม้เท้าตาผู้มีไม้เท้าเพราะผู้มีไม้เท้ามีผู้มีไม้เท้าด้วยทางผู้มีไม้เท้าทันดีหิอ่ะ ทันดีหิโอ้มันง่ายเกินนะ ฟิล ลองทำดิทันดีหิทันดีพิดิ
ทันที
<laughs> ทันดีหิก่อนเลย ตามลำดับดิ
ทันที ทันทีลงทีตติยาวิภัตด้วยกาเลตติยาแยกพยัญชนะ
จะแยกอะไรเรามันทันดี <laughs> โอ้ยดูดินะ บอย บอย มันจะแยกทำไมก็เสร็จแล้วเห็นไหม มันรักษาได้ไง ส่วนว่าเอกวจนะโยสุเห็นไหม ถ้าเป็นฝ่ายพหูเนี่ยเอาแค่โยครับ เห็นไหม ทีฆะอยู่แล้วทีฆะทำไม ไม่ใช่จะรักษาทำไม มันไม่มีรูปรักษา ถ้าเป็นรักษาเนี่ยจะมีสองรูปใช่ไหมรูปทีฆะกับรูปรักษา คิดผิดเลย ถ้าเป็นทีฆะก็มีรูปเดียว เขียนโชว์ดิ หัวทิ่มเลยเบรกหัวทิ่มเลยกะแล้ว ทันดีฮี อ่ะบอยทันดีพี่เด้ ลงหิ หลังจากลิงทั้งปวง สมาหิ สาหิสมิงนางมาพิมิวา สำเร็จรูปเป็น จะต้องทำแล้วมันง่ายเกินนะครับ ทันดีโนทันโด ทันดีโนนะทันดีโนลงศาสตร์แล้วก็แยกมา ทันดีโนศัพท์เดิมคือทันดีหลังทันดีลงสะเจอถีวิพัฒน์ด้วยสัมปทาเนจาตุถีแยกพยนะดาออกจากสระอีด้วยปุพมาโทติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยเพราะสาวิภารัสอีเป็นอีด้วยอโครัสสะเมกวัจนะโยสวะปิจาตังอีชื่อชาด้วย อีวนุวันนาชาราหลังจากอีชื่อชาแปลงสาเป็นโนด้วยชลโตสัสสะโนวาชลโตสัสสะโนวาเนี่ยเพิ่งเรียนเมื่อวาน ตอนนี้ แล้วก็รวมนะทันดิสะล่ะ ทันดิสาศัพท์เดิมคือทันดีรังทันดีลงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุถีแยกเพนาดาออกจากสระอีด้วยปุปามาโตติตามาสรังสเรนวิโยชาเยเพราะสาวิภัตรสาอีเป็นอีด้วย รัสเมกวัจนะโยสวะปิจาเพราะสาวิภัตลงสาอาคมด้วยสาคโมเส ก็ประกอบสำเร็จรูปเป็นทันดิสะทันดีนางก็ลงนางสำเร็จรูปเป็น ทันดีนางเลยนะ ทำนะครับให้คิดก่อนไง ไม่นั้นก็ไม่นี่ทำตามก็ไม่เห็นไง เพราะนั้นถ้าเป็นทีฆะนะเอาง่ายถ้าเป็นทีฆะนะครับ e u ให้รัสะด้วยสูตรว่าอโครัสะเมกวัจนะโยสวปิจะก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็จะไปทำวิธีอะไรก็แล้วแต่นะ ทันดีนาครับแปลทีเดียวนะ ทันดีนาศัพท์เดิมคือทันดีรังทันดีลงนาตยาวิภัตด้วยการะเนตติยาแยกเพนาดาออกจากสระอีด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนาวิโยชาเยเพราะนาวิภารสาอีเป็นอีด้วยอโครสเมกวัจนะโยสวปิจะนำเยนะดาเปวกากัสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสาเรรูปเป็นทันดีนาทันดีหิสับเดคือทันดีรังทันดีลงหิตยาวิภัตด้วยการะเนตติยาหลังจากเร่งทางปวงแปลงหิเป็นพิ ด้วยสมาหิสมิงนางมาพิพีวาสำเร็จรูปเป็นทันดีพิแปลว่าด้วยผู้มีไม้เท้าทั้งหลายโดยผู้มีไม้เท้าทั้งหลายอ่านผู้มีไม้เท้าทั้งหลายตามผู้มีไม้เท้าทั้งหลายเพราะผู้มีไม้เท้าทั้งหลายมีผู้มีไม้เท้าทั้งหลายด้วยทางผู้มีไม้เท้าทั้งหลายทันดีโนสับเดคือทันดีร่างทันดีรงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุติแยกเพนะดาออกจากสระอีด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนวิโยจาเยเพราะสาวิภารสอีเป็นอิด้วยอโครสาเมกวัจนโยสวปิจาตังอิชื่อชาด้วยอิวานุวันนาจาระหลังจากอิชื่อชาแปลงสาเป็นโนด้วยชรัตตสาสาโนวานามเยนะดาเปวกากาสระอิด้วยนาเยปรังยุเตสาเรรูเป็นทันดีโนทันดีสาสับเดคือทันดีร่างทันดีรงสาจุติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุติแยกเพนะดาออกจากสระอีด้วยปุปามาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะสาวิภารสอีเป็นอิด้วยอโครสาเมกวจนโยสวปิจาเพราะสาวิภัตรงสาอาคมด้วยสาคโมเสนามเมนาดาเปวกาสระอีด้วยนาเยปรังยุเตสาเรรูเป็นทันดิสาแปลว่าแก่ผู้มีไม้เท้าเพื่อผู้มีไม้เท้าต่อผู้มีไม้เท้าทันดีนางสับเดอคือทันดีร่างทันดีลงนางเจติวิภัตด้วยสัมปทานเนจตุติสำเร็จรูปเป็นทันดีนางแปลว่าแก่ผู้มีไม้เท้าทั้งหลายเพื่อผู้มีไม้เท้าทั้งหลายต่อผู้มีไม้เท้าทั้งหลาย อาจารย์ท่าน บอกแล้วไงบอกว่าท่านจะวางเฉยวิภัตที่5กับวิภัตที่6คือปัจจมีกับฉัตถีเพราะว่าเหมือนกับตติยาครับ แต่ว่าตรงนี้ก็มีรูปที่แตกต่างกันนะ ตรงนี้ก็เป็นสัตตมีเลยนะดู ปัญจมีครับ ปัญจมี ก็มีรูปเป็น ทันดีนานะ ทันดีนาศัพท์เดิมคือทันดีหลังทันดีรองสมาปัจจมีวิภัตด้วย อาปาทาเนปันจะมีแยกเพนะดาออกจากสรีด้วยปุพามาโทติตามาสารังสาเรนวิโยจาเยเพราะสมาวิภัตราสอีเป็นอีด้วยอาโครสาเมกวัจนโยสวปิจาตั้งอีชื่อชาด้วยอีวันนุวันนาจาราหลังจากอีชื่อชาแปลงสมาเป็นนาด้วยชาระโตจะ นำเยนะดาไปประกอบกับ สระอีด้วยนะเยปรังยุเตสระเรรูเปทันดินาแปลว่าแต่ผู้มีไม้เท้าเพื่อจากผู้มีไม้เท้ากว่าผู้มีไม้เท้าเพราะผู้มีไม้เท้าก็คือรัสะเสร็จแล้วก็ตั้งชื่อชะ แล้วก็หลังจากชื่อชะแปลงสมาเป็นนาด้วยชระโตจะเมื่อวานนะครับ ทันดิมหาก็ ลงสมามานะเนี่ยอธิบายนะครับลงสมามาแล้วก็ รัสะ อีเป็นอีครับแล้วก็หลังจากปรุงเรงแล้วนะปรุงสกเรงแปลงสมาเป็นมหานำประกอบสำเร็จรูปเป็นทันดิมหา ทันสมาก็ ลงมาก็ทำการรัดสะเพราะสมัยพัด รัสะอีเป็นอีด้วยอโครสะเมกวจนะโยสวะปิจะนำประกอบสำเร็จรูปเป็นทันดิสมา นี่เอกวจนะเห็นไหม เอกวจนะนะนิมิตนะครับ เอกวจนะ ทันดีหิทันดีพิเหมือนเดิมเลยนะ ผ่านนะครับ ต่อมาฉัตถี ฉัตถีก็คล้ายๆกับจาตุถีลงสะมาแยกมาทำการรัดสะเพราะสาวิพัฒน์รัสะอีเป็นอีด้วยอโครสะเมกวจนะโยโสปิจาตั้งอีชื่อชะด้วยอีวนุวนาชะราหลังจากอีชื่อชะแปลงสาเป็นโนด้วยชะระโตสาสะโนวานามประกอบสระรูปเป็น ทันดีโนต้องใช้วิธีนี้นะครับถ้าเมื่อทำตัวรูปมันจะเหนื่อย แล้วก็เราจะไม่มีแรงนะผมก็จะเหนื่อยนะครับใช้วิธีนี้แหละ เพื่อความเร็วนะเร็วนะ เพราะว่ามันมีคู่มือแล้ว พวกเราเก่งแล้วนะครับผมมั่นใจพวกท่านนะ ทันดิสานะครับ ลงสาชาเทวิพระด้วยสามิสมิงชาติถีแยกแล้วก็ รัสะด้วยอโครสะเมกวัจนโยสวปิจาเพราะสายพัดลงสาอาคมด้วยสาขโมเสนมกรสระรูปเป็น ทันดิสะทันดีนางก็เหมือนเดิมครับต่อมาทันดีนี้ดีกว่า